เอามาอีกแล้วคนหนึ่ง เอาไปนั่งให้พ่อเฮ็ดให้ ไปนั่งเลย
มา มานี่ นี่ นี่ ผู้นี่ มา มา นั่งลง นั่งลง นั่งลงนี่ นั่งลงนี่ เร็ว นั่งลงนี่ โอ้ย มันเกลียดหม่องนั่งเลยสั่นลูก โน่นมันต้องสั่นล่ะ โอ้ สวย จิตตะแล่ ตุ้มหูของอีแม่นี่นี่ ตุ้มหูของแม่จ๋า เบิ่งผมอยาก เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งลูก
อุ้ย
อย่างนั้น
ก้มมองทันตด
มา มา อันนี้
แม่เอาเขาเครื่องเลยกันนี่เหรอ
ยัง
ผม ป้าด แม่เจ้าต้องให้หมอตรวจดิ
อ่อนเพิ่นกัดคือกันบ่
บ่ บ่ได้กัดผม ผมข่อยมันตั้งโลน
เด้
เบาหวานมันกินผม
บ่
กินผมกินแข้ว
เบาหวานก็กินผมติ
กินฮอดตา กินตา กินผม กินแข้ว กิน รออีกสองหัวนะคะ ช่างทำผม
แต่ยังสิได้อยู่ดอก
เอามัดให้น้องได้มา
มา มา มา
มา มา
มา มา มา
เคี้ยวอะไรน่ะ
มา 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 มาเร็ว มา มาลูก
คายออกแม่
มา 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 เนี่ย
คายออก มันสกปรก
เนี่ย เฮ็ดคือยา เฮ็ด
นี่ นี่ แค่คือยานี่ ไปส่องมันเขา
ที่นั่นเงาพอได้มัดแท้
มัดได้อยู่นี่แหละ ค่ะ มันดีๆ
มัดได้ แต่ว่าเขาไม่ยอมให้มัด โอ้โห จ๊ะ อ๋อ